นี่วันนี้น้องภูมิไปโดนฉีดยา ฉีดไข้หวัดใหญ่ไม่ได้ฉีดโควิดนะ ทำหน้าดูทำหน้า
ไม่เอาอะค่ะเราอยู่บ้านดีกว่า
ไม่ได้ไป น้องภูมิโดนฉีดยากลัวป่ะ
ก็ถ้าหมอมือเบามากๆก็จะไม่เจ็บ เพราะตอนล่าสุดที่หนูฉีดก็คือตอนที่อยู่โรงเรียนพี่ทีมงานเขามือเบาเบาก็เลยไม่เจ็บเลย แต่ตอนที่ฉีดครั้งแรกในชีวิตคือเจ็บจี๊ดเลยอะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณาถือสายรอสักครู่ค่ะ กลับสู่บริการอัตโนมัติกดหนึ่ง
เรียบร้อยครับพอดีธนาคารส่งบัตรมาให้แล้วทีนี้เขาก็แปะสติกเกอร์มาว่าเปิดใช้งานบัตรผ่าน K Plus หรือว่า ไลน์ ได้เลยก็เราก็เลยเข้าไปนั่งงมอยู่ในเมนู K Plus นานๆทำไม่เป็นเนาะหาไม่เจอ <laughs> ก็เลยโทรถามนั่งรอไปอีกประมาณยี่สิบนาทีถามคำถามเดียวกดเจอเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วมาดูเช้าวันนี้พี่จอร์จกินนี่ไม่ได้สั่งเองแม่กลับมาสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วเพราะว่าแม่ไม่ได้กินเจแล้วปินรั้วครับแล้วก็เมื่อคืนมีเกี๊ยวก็เลยเอาเกี๊ยวมาใส่วันนี้วันเสาร์เป็นวันเสาร์ที่มันจะต้องสงบมากแน่ๆพี่จอร์จจะทำการป้อน อ้อมอ้อม อืมอร่อยไม่ได้กินนานแล้วอร่อยดีวันนี้ครับขอร้องเลยให้มันเป็นวันเสาร์ที่สงบสงบนิ่งๆเรื่อยๆ เป็นวันพัฒนาอะไรอะยายทำมาเยอะมากเลย
ของเจ้าจิ๋วน้องเขามาให้
ฮะเหรอ
เดี๋ยวไปอ่านดูเดี๋ยวไปอ่านดูของอิดด้วย
มีของอิดด้วยโอ้มันเยอะมากเลยเอาได้ข้าวเย็นแล้วเว้ยอ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วเป็นอาหารนี่อาหารอาหารเขาเรียกว่าอาหารละฮ้อชื่อชื่อร้านละฮ้อรีสอร์ทอ่ะเดี๋ยวได้กินเย็นนี้แหละ
ใส่ถุงมืออยู่นะ
ได้
ยิ่งยิ่งเจ็บนะ
ไม่ไม่จริง นี่ดูหน้าจ๋าดูหน้าย่าจ๋านี่ ดูดูตาดูตาย่าจ๋าจ๋าย่าจ๋าดูที่นี่ดูที่นี่ดูที่นี่
สั่นเป็นเจ้าเข้าแล้ว
ไม่สั่นเลย
แม่คุณพี่เขามือเบา โอ้มาแล้วมาแล้ว ของอิสระ โอ้โหดูควัน โอ้ยตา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 ย จริง นี่ มากินบ่อยไปแล้วนะเนี่ยนะ <laughs> มากินบ่อยไป
กาแฟของเราวันนี้นะครับเป็นกาแฟเมล็ดจากเชียงใหม่แม่ต้นหลวงอ่านผิดแน่เลยทุกชื่อไทยบนซองกาแฟพี่จอร์จอ่านไม่เคยถูกเลยแต่ว่ามี taste note ที่น่าสนใจมากแล้วเมื่อกี้เปิดดมเมล็ดคือ oh my god นี่คืออีกระดับรู้สึกดีพักหลังเราจะรู้สึกว่ากาแฟเนี่ยมันจะมีความใส่นู่นใส่นี่บางทีมันใส่เยอะไปมันมันรู้สึกว่าความเป็นกาแฟมันหายไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยเราดมแล้วมันยังเป็นกาแฟอยู่แต่ taste note ของมันคือ ลิ้นจี่กุหลาบสละไซเดอร์แค่นี้พวกแกก็มีโพยไป search ตามกันต่อแล้วโชว์การเทตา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  ตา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  กูจะโดนตบไหมเนี่ยบอกเป็นหัว Cheers
อร่อยไหม
อ้นชิมเร็ว
โอ้ยโอ้ยลวกปาก
อ้นชิมเร็วอ้นครับชิมเร็วอ้นชิมเร็ว เดี๋ยวค่อยกินก็ได้ตอนนี้มันร้อนมาก
เดี๋ยวค่อยชิมนะ
อืออ้นชิมเร็ว เมื่อกี้เลขหนึ่งเมื่อกี้หนึ่งหมายถึงว่าขออีกสักครั้งหนึ่งอ้นชิมเร็ว
ไม่เอาพี่ไม่ป่าพี่ป่าพี่จะดูเป็นคนโวยวาย
อ้นครับ
นะ
อ้นชิมเร็ว
มันยังไง
โอ้ยโอ้ยจะหลุดผมจะพี่พี่พี่จะหลุดออกนอกบ้านแล้วเอ้ย
จะเอาใช่ไหม ทำไหม
พี่ขอโทษพี่ขอโทษครับ อะไร เฮ้ยนั่นกาแฟพี่เอากาแฟพี่มา นี่นี่นี่ไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้ว อยากให้ชิม
เดี๋ยวผสมก่อนนี่มันขม
อเมริกาโน่เย็นแก้วเบิ้ม
ใช่พี่จะกินกาแฟแก้วเท่านี้แหละ อืมลิ้นจี่มันชัดมากเลยอร่อย
อร่อย
ใช่เขาว่าเขาชอบ
ถือว่าเยี่ยม โอ้เฮ้ยแต่เขาว่ามันจะมีความแปลกนะแต่คือถ้าเกิดไอความแปลกคือถ้าคนชอบก็ชอบไปเลยเนาะถ้าคนไม่ชอบก็จะแปลกๆไปเลยแต่พี่ว่าพี่ชอบ
เขาบอกให้ชิมชาก่อน ชิมชา อืม อืม เย็น อืมเหมือนวุ้นเส้นนะ อ๋อเป็นแป้งถั่วเขียว
นี่มีคนส่งกระถางต้นไม้มาให้อีกนะคะ สวัสดีพี่จิ๋วและพี่ๆรับทราบครับ ทางเรา happy มากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสวนจิ๋วที่ไม่จิ๋ว <laughs> ที่ที่รักพูด เออ อันนี้ขอให้พี่จิ๋วแอบ happy enjoy นะคะ มีทั้งกระถางต้นไม้แล้วก็มีทั้งบัวรดน้ำบัวรดน้ำอันนี้มินิมอลน่ารักมาก
โอ้โหเฮ้ยนั่นปลายเหรอเนี่ย
เขาหมุนผิดด้านแน่เลยน่าจะอย่างนี้นะ
อ๋อ
อันนั้นมันมันเป็นปลายเสยขึ้น เฮ้ย
มันเหมือนเนี่ยกระบอกน้ำอีโก้
อ๋อเลียเลียตรงลูกกิ้ง
<laughs> ไม่ไม่ใช่
แล้วก็อันนี้มันจะเป็นแบบหัวฉีดปรับแรงดัน ดี อันนี้เอาไว้ให้ที่รักเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าว ช่วยลดดิ
เอ้าก็ได้อะดิ ทำไม
<laughs> เออ ก็ได้ดีก็ต้องทำนะ
เออ เออ
เออ นี่ น่ารักไหม
เฮ้ยน่ารักจังเลย
น่ารักวะ
เฮ้ยน่ารัก
เขาชอบอันนี้มากเลยอ่ะ เขาเอามาทุกสีเลยอ่ะ
โอ้ยมุมเอียงก็น่ารักมุมตรงก็น่ารัก
เนาะ
เออ
น่ารักมาก แล้วก็มีหลายสีมากจะบอก คือแบบพอมันวางด้วยกันแล้วมันเป็นโทนเดียวกันหมดเลยอ่ะ
โอ้ยอันนี้น่าจะเล็กลงเมื่อเทียบกับถ้วยเล็ก
เนี่ยมันต้องแบบมีหลายๆ มีหลายๆอันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่สีเหลือง
เออสีเหลืองน่ารัก
เป็นเหลืองแบบเหลืองน่ารักนะ
เฮ้ยเหลืองน่ารักเฮ้ยน่ารักมากเลย
นะ นี่ อันนี้เป็นทีเด็ดที่ทำให้เขาสั่งร้านนี้เลยอ่ะ
เออ
เออ มีเยอะแยะมากมาย อันนี้เหมือนกันปะวะ เหมือนกันนะคนละไซส์
เดี๋ยวนะ มันยังไงเอ๊ะเอ๊ะ
รับของรับของ
มันยังไง
ตรงนะ
นั่งลง
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยหล่นหล่นอ้าวหล่นมันจะกระโดด มันจะกระโดด อ้าว โอ๊ย มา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 
ไหนคนไหนดื้อเนี่ยวันนี้ใครดื้อ
มันยังไง
วันนี้
ดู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 เอียวตัว
วันนี้คือใครดื้อมากครับแต่ยายชมนะยายชมมากเพราะโดดสูงมาก
เก่งมากเลยเก่งมากเลยเอ้ยใช่ใช่เก่งมาก
เอาเอา
หนักมาก
อ่ะมีเจ้ากวาง ก็ อะไร ไม่ทัน กัดรองเท้ามันโมโหแล้วคันนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปแม่งแหละไปเลย
แล้วคือสองคนก็จะเป็นอะไรที่แบบชอบทะเลาะกันอะพอยายไม่ให้โก้ออกใช่ไหมโก้ก็จะกัดรองเท้า พอโก้กัดรองเท้ายายก็เตะรองเท้าไปไปให้กัด เนี่ยดู อย่างอย่างอย่างเงี้ยเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวละคู่
คือจริงๆแล้วโก้มันไม่ได้กัดทุกคู่มันไม่ใช่ครับคือมันกัดเฉพาะอันที่เราโยนให้มันกัดอะอย่างอันนี้คือยาเมื่อกี้ยายโยนให้มันกัดไงอ่ะกระถางกระถาง
กระถางไม่เสร็จสักทีก็มันก็มีหลายไซส์อะเข้าไปดูได้ถ้าใครชอบแบบนี้คือพี่จิวว่าชอบอันนี้มากเลยนะก็ชื่อร้านเขาชื่อ
อืม
More Plants More Happiness ค่ะนี่นะ วางแล้วมันเป็นแบบหลายๆระดับอะไรเงี้ยหลายๆไซส์อะเออมันจะดูแบบน่ารักดีนี่อันนี้ให้พี่จอร์ดเลย
โอเค ไอของแรงงาน
ซ้อมกดไว้ก่อน ปั๊มปั๊มกดกดปั๊มปั๊มกด
เออเขาพูดนะ
ไปโก้เข้าไปเข้าบ้านกันลุกไป ไป
โอ้ยน้ำลายเปียก
อิสระขึ้นมาที่ร้านทิชูก้านะครับอยู่บนตึกทีวันตรงเอกมัยทองหล่อเอกมัยโอ้โหดูวิวดิ เห็นท่าเรือ โอ้เหมือนเพิ่งเปิดสักพักเองนะตั้งแต่เขาคลายล็อกดาวน์คนเยอะมากครับ อ๋อท่าเรือท่าเรือ โอ้ยอร่อย โอ้อร่อยมากครับเหมาะกับอินสตาแกรมอย่างยิ่งอันนี้ก็เป็นม็อกเทลนะอิสระยังไม่ได้กินแอลกอฮอล์ยังไม่ถึงเวลา แอะ ถึงบ้านแล้วครับโอ้โหมีของมาส่งปึ๊บโอ้โหบ้านทางเกวียนของอร่อยเมืองระยองเป็นผัดไทยแน่ๆเลยเดี๋ยวนี้กินผัดไทยทุกครั้งนะนึกถึงอเมริกาไม่นึกถึงที่ไทยเลยนะเพราะอยู่นู้นแม่งกินแต่ผัดไทย ร้านไทยขายแต่ผัดไทยโอ้โหแพ็กเกจเขาดูดิอืมดูดีดูดีมากสวัสดีครับพี่ฝากให้พี่ๆทีมงานด้วยครับขอบคุณมากครับแค่นี้ครับ ผัดไทยบ้านทางเกวียนนะครับชุดผัดไทยพร้อมปรุงนะครับชุดละสามสิบห้าบาทสามชุดร้อยนะครับนี่ซื้อได้ทางนี้เลย บี ที เค Food ใน Shopee นะครับ Facebook ผัดไทยบ้านทางเกวียนโอ้โหมาพร้อมเลย หนึ่งชุดอ่ะไว้เดี๋ยวผมทำกินแล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะเพราะเขาส่งมาให้ขนาดนี้เลย ส่งมาให้เยอะมากสองลังใหญ่แล้วเขาบอกว่าเอาไปบริจาคเดี๋ยวจะเอาลงพื้นที่ไปบริจาคอีกทีนะครับขอบคุณมากครับวันนี้หนึ่งกล่องตอนจบอีอ้ำมาบ้านผมต่อ
อ้ำมาอ้ำมาสวัสดี
แม่ สวัสดีฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดู นี่ออกก่อน
โอ้ย โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูก
นี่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 อ่ะไปวิ่งไปไปวิ่งไป พี่อ้ำมาพี่อ้ำมาบอกข่าวดี
สวัสดี ข่าวดี
อุ้ยเดี๋ยวฝ้าแม่งขึ้นทั้งกล้องเลยนี่หว่า
อ๋อก็พี่เพิ่งออกมาจากห้องเนี่ยห้องแอร์
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะอันนี้คือวิธีที่ถูกต้องเลย
อย่างนี้แหละ ใช่อันนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้ไปเลย
โอเค อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีอะไรนะเขาเรียกฟิล์มติดกระจกใช่ไหม
อืม
อ่าก็คือติดมาแล้ว
ไม่ติดเนี่ยโค้งโค้งโค้งเลย ของซื้อใช้งานนะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่พี่จอยก็พี่จอยจะไม่เคยทำกระทั่งกระแทกอะไรเลยพี่อ้ำมาบอกข่าวดีพี่อ้ำพี่อ้ำบอกเองเลย
เออ ก็ข่าวดีของเรานะเราจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เราจะแต่งงานแล้วแหละเออให้ดูการ์ดนิดหน่อยอะจิ๊ดจิ๊ดจิ๊
ย เออทำดีทำดี
ดนะ
อ้ำทำดี
แน่นอนนะฮะก็สามสิบสองแล้วเราจะได้มีมีเมียเป็นทางการแล้ว
เออ ดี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 
นะประมาณนี้
ดีปวดหัวไหมเหนื่อยไหม
พูดไงดีอ่ะพูดอย่างนี้มันจะดูแย่วะไม่เป็นไรก็จริงใจแล้วกันเหมือนแต่งงานไปแล้วอ่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
<laughs> เอ อมันเหมือนแต่งงานไปแล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าการใช้ชีวิตคู่สำหรับอ้ำมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหม่เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยอยู่กับแฟนเก่าคุณแก้วไปสิบกว่าปี
อืม
เอ่อพอพบคนนี้แล้วโอเคตัดสินใจว่าเออแต่งงานอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นอะไรที่ในเรื่องของการมีชีวิตคู่เนี่ยไม่ใหม่แต่ในเรื่องของการที่เราจะเหมือนมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งประมาณนี้
อืม อืม จริงๆกูไม่ได้หมายถึงชีวิตคู่มึงกูหมายถึงจัดการ
ไม่ก็เล่าให้ฟัง อ๋อการจัดการนะ
เออเหนื่อยไหม
ไม่อะเพราะว่ามินิมอล
อ๋อมินิมอลยุคนี้มินิมอลหน่อย
เออมินิมอลก็คือไม่มีเวทีไม่มี
ง่าย
รดน้ำสังไม่มีพิธีทางศาสนาไม่มีไม่มีอะไรเลย
ๆเออ เออเออดีฉัน
<laughs>
ไม่มีอะไรเลยเออดี
ไม่ใช่คือก็มีก็มีมอบแหวนมีมอบของให้กันผู้ใหญ่อันนี้เป็นงานตอนเที่ยงซึ่งไม่ต้องมานะแล้วก็ตอนเย็นก็จะมีเป็น
อ่าฮะเออดี
sit down dining วันนี้ก็ไปกินข้าวมา
แล้ว นี่ไปให้ไปให้อิดปะเนี่ย
เออมีมีก็ทุกอันนี่คือเขียนมือ
เออ
เอออ่านไม่ออกหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขินไง
โอเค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 
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาด
ไม่อ่าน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 โอเคโอเค
ู เขิน
แล้วนี่ไปให้อิดต่อปะ
อ่าพี่อิดไม่อยู่พี่อิดไปหาไปหาแฟน
อ๋อที่อิสระไปหาแฟน
เออวันนี้พี่อิดไปหาแฟน
โอเคโอเค
ประมาณนี้
ยินดีด้วยนะมีอะไรช่วยบอกนะ มีมีธีมสีป่ะเนี่ยหรือสีนี้แต่งตามการ์ด
<laughs> มีมีมีอ่ะแต่งไม่ไม่ไม่เอ่อตามสบายแต่งตามสบายชิวๆเอ่อ
โอเค โอเคได้ใส่กางเกงในไว้ข้างนอก
โอ้ <laughs> มีคนนึงบอกว่าจะใส่ธีมฮาโลวีนเพื่อนบอกสามเอ็ดตุลาพอดี
อ๋อ อ๋อ
เอ่อแต่งตัวฮาโลวีนมา
เดี๋ยวจะไปคุยกับพี่อ้ำก่อนนะ
ได้บ้าๆไปแล้ว
เฮ้ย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 นี่มันอ้ำชัยอ้ำยานะยานะ
เฮ้ย เฮ้ย
ยานะ
นั่นนามสกุลแม่
ยานะชัย
เฮ้ยนี่ผมหาของต้นกล้าอยู่ไม่เจอ
กูโกนหัวอยู่กูยังโกนไม่เสร็จเลยนี่
เอ้า
กูยังโกนหัวกูโกนไม่เสร็จเลยรีบลงมาหามันก่อน
ทำไม โอ้ยตายแล้ว
ยังโกนไม่เสร็จเลย
เหี้ยจริง
รีบลงมาหามันก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โจทย์วาดแลกกันสัตว์ประจำวันนี้ได้แก่ มงกุฎสิบเสียน ซึ่งพี่จอร์จนั่งวาดในไลฟ์ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ spoil ในไลฟ์นะและนี่ครับข้าวเย็นวันนี้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยอยากถ่ายให้ดูครับผมปั๊มปั๊มปั๊ม ว้าวจริงๆอ่ะมีน้องแนะนำข้าวหมกไก่หลายร้านมากทั้ง ไอ จี ทั้งในคอมเมนต์ทั้ง Facebook คือขอบคุณมากเดี๋ยวจะไว้จะไปลองแต่ว่าวันนี้ครับมีน้องมาส่งให้เมื่อเช้าเลยนี่คืออาหารเขาเรียกอาหาร Middle East เนาะเรียกอาหารอะไรอ่ะ
อืมอ่ะก็เหมือนอาหารอินเดียปะ
เออคือเราเราไม่รู้จะระบุมันยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วพี่จอยเป็นคนชอบกินนะพี่จอยชอบกินอาหารประเภทนี้มากแต่ว่าไม่มีความรู้เลยเว้ยแล้วก็ไม่กล้าเข้าร้านประเภทนี้
นี่ไงเขาบอกว่าเป็นอาหารอินเดียปากีรสแท้ดั้งเดิมชื่อ
อืม ละห่อใช่ทำดูดีมากนี่ข้าวหมกดูดีโคตรแล้วใช้ข้าวปัสซามี่แบบดีๆอ่ะเออนี่ดูแป้งนานสินี่พี่จะเอาไปปิ้งมาเพิ่มหอมหอมกระเทียมเป็น garlic naan
ละหอ ข้าวยาวอ่ะ ปิ้ง ปิ้งนานเลย
อืมปิ้งนานเลยและนี่ครับ basic ของร้านประเภทนี้ก็คือ butter chicken จริงๆเขาส่งมาเยอะมากแบบเยอะเกินแล้วพี่จอร์จกินไม่ไหวพี่จอร์จก็เลยเอาแบบ basic basic มาถ่ายให้ดูอันนี้แหละเขาเรียกว่าปานิปุริถ้าพี่จอร์จจะไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นแป้งกลมๆแล้วมันก็จะมี
โอ้ยยังไงยังไง
งงๆอ่ะมันกินไม่เป็นเลยอ่ะเนี่ยแล้วมันก็จะมีเครื่องมาอันนี้คือ chickpea เหรอ ขอชิมก่อน อ่ะเปรี้ยวๆมันๆกินกับอันเนี้ยอืมงงฟังเสียงเลย
เขาให้เอาใส่เข้าไปในรูไม่ใช่เหรออ้วน
ใช่ <laughs> เอามา
น่าจะหิวแหละ
ใช่หิวเอามาตัดก็ได้ อืมกรอบแล้วก็นี่เมนูที่แปลเป็นไทยแล้วเข้าใจง่ายสุดครับไก่ย่างไก่ย่างเขาก็จะกินกันกับน้ำจิ้มเขียวๆดูความคลัก
โอ
ค้ลักไหมอ่ะชิมไปทีละอันนะเอาไก่มาก่อน อืมโน
จิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มบัก โอ้โหสดชื่นโคตร อืม อร่อย
<laughs> หน้าตาแบบร้องขอชีวิต
คือวิจารณ์ไม่เป็นอ่ะเรายังไม่เก่งกับเมนูพวกนี้อ่ะ
อืมมัน herb เยอะอะเนาะ
ใช่ก็คือเครื่องมันโถมโถมแบบโถมเต็มหน้าเลยว่ะอันนี้คืออะไรไม่รู้แต่ว่ามันมาในถุงข้าวหมกพี่จะจะลองกินข้าวหมกดูนะครับ
ข้าวหมกมาเป็นหม้อดินอย่างนี้เลย
อืมอืมอร่อยมากไก่เนี่ยเขาจะอยู่ในหม้อดินนะมาด้วยกันนะละลายเลยครับ อร่อยเลยล่ะทุกอย่างมันจริงมันแท้นี่คือน้ำจิ้มอะไรงงคืองงน้ำจิ้มเว้ยก็คงเหมือนแบบฝรั่งมาบ้านเราเนาะแล้วแบบมากินร้านมีไก่ย่างมีน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มแจ่วน้ำปลาน้ำปลาพริกนะเออจะงงน้ำจิ้มอ่ะนะตอนเริ่มอ่ะลองไก่จิ้มอันนี้ดิคืออะไรไม่รู้นะ อืมเปรี้ยวๆหวานๆอารมณ์คล้ายๆซอสมะขามแล้วก็ butter chicken นะอันนี้เอานานเอานานมาถือรอแล้วถือรอนานแล้ว อืม โอ้อร่อยมากคือสมแล้วที่เป็นเมนูที่แบบเปิดทางสู่อาหารประเภทนี้ butter chicken อ่ะมันกินง่ายครีมรส soft ๆแต่ว่ากลิ่นเยอะๆแล้วก็กลมกล่อมหอมแจ่มมากแจ่มมากขอบคุณมากครับร้านละฮอครับไปตามกันได้ใครอยากกินแบบว่าอินเดียแท้ๆหรือว่า middle แท้ๆไปลองทดลองจริงพี่เราก็อยากจะไล่ทดลองดูเหมือนกันว่าแบบเออเมนูไหนเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นศาสตร์หนึ่งที่เป็นว่าอาหารมันล้ำลึกเว้ยแล้วอันเนี้ยเรารู้สึกว่าอืมเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่โจทย์ที่พี่จอร์จวาดวาดเป็นอย่างงี้ ธรรมดาธรรมดาเพราะว่าวาดไปคุยแชทไปด้วยเว้ยมันก็วาดไม่เสร็จสักที <laughs> เออใช่เรื่องสุดท้ายมีเรื่องกลับขออภัยก็คือเรื่องอ่าที่เราลืมแจ้งเตือนเรื่องงูนะครับผมก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจัดการให้ Have a good day see you tomorrow นะบ๊ายบายนะ